สวัสดีค่ะ คุณพี่ผู้หญิงวัยเกษียณ <laughs> ทุกๆคนนะคะ ที่หาสามีฝรั่ง คุณหาสามีฝรั่งเนี่ย คุณก็มีทางเลือกอยู่สองทาง ทางแรกไปอยู่ที่ประเทศกับผู้ชาย ทางสองให้ผู้ชายมาอยู่ประเทศไทยกับคุณพี่นะคะ และจะตัดสินใจยังไง ก็ต้องพิจารณาไปตามความต้องการความอยากของคุณพี่เลยนะคะ ไม่พูดถึงเรื่องเงินนะ เอาเรื่องเงินตัดไป เอาเป็นว่าตัวคุณพี่เนี่ยเกษียณแล้วคุณพี่ก็มีเงินที่จะอยู่ของตัวเองได้แหละ ที่อยากมีสามีฝรั่ง เพราะว่าอยากมีเพื่อนกันวัยชราด้วยกัน อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันทำนู่นนี่ด้วยกันกระจุงกระจิงตายายอย่างงี้ เราไม่ได้มาสนใจหรอกว่าใครจะบอกว่าแกจะแย่แล้วอ่ะยังจะอยากมีผัวอีกเหรอ <laughs> ไม่สนใจนะคะ เรื่องของเขาปากของเขานะคะ อันนี้ก็เรื่องของฉัน ฉันอยากมีผัว ฉันแก่ ฉันก็หาผัวแก่ไง ฉันไม่ไปหาผัวหนุ่ม แต่ถ้าผัวหนุ่มจะเอาฉัน ฉันก็ยินดีไง มานึกกันดีกว่าว่า ถ้าไปอยู่กับเขาเนี่ย กับให้เขามาอยู่กับเราที่บ้านเราเนี่ย แบบไหนจะยากง่ายกว่ากันนะคะ ประเทศอื่นปไม่รู้นะ โป๊รู้แต่อเมริกานะข้อมูลที่หาหาดูบ้าง เพราะโบก็หาข้อมูลเผื่อเอาไว้ว่าเมื่อมิสเตอร์เกษียณแล้วเนี่ย ถ้าเราจะไปอยู่ที่อเมริกา เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเราไม่อยู่อเมริกาแล้วเนี่ย แล้วเราจะย้ายไปอยู่ที่ไทยเนี่ย จะต้องทำอะไรอะไรบ้าง เรื่องเกี่ยวกับเอกสาร มีการฝากเงินห้ามแตะของสามีเนี่ย ที่เมืองไทยเนี่ยทำให้เกิดความยุ่งยาก อันนี้โบ๊ทคิดนะว่ามันยุ่งยาก แต่ถ้าจะทำก็ต้องทำ ถ้าเราอยากจะกลับไปอยู่ และประเทศไทยเราก็จะมีวีซ่าให้กับต่างชาติไปอยู่หลากหลายอะนะ วีซ่าเกษียณก็ต้องฝากเงินจำนวนเท่านี้ วีซ่าคู่สมรสก็ต้องฝากเงินจำนวนเท่านี้ หรือวีซ่าท่องเที่ยวหรือยังไง เป็นรายละเอียดที่จะต้องดูและหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาให้ดีๆ แล้วก็ตัดสินใจว่ามีข้อดีข้อเสียสำหรับแต่ละคนยังไงนะ ค่อยว่ากัน ส่วนถ้าเราไปอยู่ประเทศเขานะ ในความคิดของโบ๊ทเองเนี่ย โบ๊ทมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเทียบแล้วอ่ะง่ายกว่าที่จะให้มิสเตอร์ไปอยู่ที่ประเทศไทยนะ เพราะว่ามาอยู่อเมริกาเห็นไหมก็มาแต่งงาน พอแต่งงานมาก็ได้กรีนการ์ดแล้ว พอได้กรีนการ์ดอยู่ครบกำหนดที่จะทำ citizen ได้ก็ไปยื่น citizen เราก็อยู่เราได้ปกติ เราไม่ต้องเอาเงินฝากธนาคารมาแต่ตัวก็อยู่ได้อย่างเงี้ย ถ้าเขาไปต้องมีบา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 ที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะนะ อันนี้คืออเมริกานะคะ ประเทศอื่นเป็นยังไง คุณก็ต้องไปหาข้อมูลนะคะ อยู่ที่ว่าคุณติดต่อกับผู้ชายประเทศไหนล่ะ ถ้าไปอยู่ประเทศเขาฉันไปง่ายกว่าไหม หรือถ้าเขาไปอยู่ประเทศไทยจะอะไรยังไงอย่างนี้นะ คุณก็คิดเอานะคะ และอย่าลืมว่าเมื่อไปอยู่ประเทศเขา ฉันจะทำอะไร ฉันจะมีกิจกรรมอะไรกับเขาไหม ไปแล้วแก่แล้วอย่างเงี้ย ต้องไปทำงานอีกไหม อยากทำอีกไหม คนเกษียณแล้วแก่แล้วคงไม่อยากทำงานแล้วมั้ง แล้วถ้าไปแล้วต้องไปทำงาน คำแนะนำนะ อย่าเพิ่งคิดเรื่องจะย้ายหรือไม่ย้าย เรื่องจะไปอยู่ประเทศไหนเลย คุณคิดก่อนเลยว่าถ้าผู้ชายคนที่ คุยด้วยแล้วติ้งต่างมโนภาพว่าเอ้ยไปอยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วฉันต้องไปทำงานอ่ะ อย่าเลือกผู้ชายคนนั้นดีกว่า เพราะว่าคุณพี่จะเหนื่อยนะคะโบ๊ทเห็นใจนะ คนเกษียณก็คืออยากจะอยู่สบายๆใช้เงินที่มี อันนี้พูดถึงพี่ที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินนะ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นวิดีโอนะคะ คุณพี่ที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน เกษียณแล้วไปอยู่กับผู้ชายแล้วต้องไปทำงานทำงานจริงๆจังๆนะ ไม่ใช่ทำงานฆ่าเวลาไม่ใช่นะ อันนั้นทำงานฆ่าเวลาสนุกอันนั้นแล้วแล้วไปอีกเรื่องหนึ่งนะ คนที่ต้องไปทำงานจริงๆจังๆเนี่ยคิดดีๆนะคะ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคน ตัดสินใจ เลือกดีๆ ให้มีชีวิตมีความสุขแบบที่อยากจะมีใน วัยเกษียณจนถึงหมดลมหายใจของคุณพี่ๆแล้วกันนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ บาย สวัสดีค่ะ